นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง นายถาวรคูนิรัตน์ นางกาญจนีคูนิรัตน์ พร้อมครอบครัว และผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคเขตแปด จังหวัดอุบลราชธานี นายจิรศักดิ์เนยวิจิตร พร้อมทั้งคณะ ตลอดถึงชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้น ก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินฐารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสั่งวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วย ศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ ผู้รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินฐารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้า อานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการสมจิตสิริจันโทเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินฐารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ณบัดนี้ เห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญา สาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญสา
สา
ธ
ธุุ